ว่าแต่เขาจับ ว่าแต่เขาบายอีหยัง ก็เป็นที่จับตามองของบรรดาติ่ง ที่อดรนทนบ่ได้ ต้องบุกเข้ามาคอมเมนต์ถึงในแพลตฟอร์มของเขา นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ ในอิริยาบถที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มตัวเองเพื่อโปรโมท ธุรกิจในเครือของเพิ่นนะครับ โดยเฉพาะร้านบาร์โฮสแห่งแรกของภาคอีสานนั่นก็คือ ฟินคลับนะครับ ที่ตั้งอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่เพิ่นก็ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ในการที่จะโปรโมทร้าน หรือโปรโมทธุรกิจของเพิ่นนะครับ โดยใช้สื่อโซเชียล นะครับ อย่างที่ผมขึ้นให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังผมเชื่อว่าคงสิเห็นกันเบิดแล้วล่ะครับว่า วันอังคารอีหยังคนมาเที่ยวผับตั้งแต่หัวค่ำลูกค้าฟินคลับแม่บราโฮสเอ็นดีก็อย่างนี้แหละเชิญค่ะคืนนี้ นี่คือถ้อยคำ ที่เพิ่นเชิญชวน เพิ่นป่าวประกาศอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นหรือ ลูกค้าทั่วไป นะครับที่จะมาอุดหนุนร้านฟินคลับมาสนับสนุนน้องๆ หรือมาอ่า ดื่มกินนะครับในการพักผ่อนคลายเครียด นะครับ กับบ่ฮู้ว่ามัน ไปจำจุดหรือจี้จุด ติ่งคนนี้ อิหยังมากมายหรือเปล่าผมก็บ่เข้าใจนะครับ เวลาเขาโพสต์ไปแล้วก็ทนบ่ได้ ต้องมาแสดงความคิดเห็นแบบ เหมือนคนบ่มีหลักเหตุและผลนะครับ นะครับพอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ไปพ่อแม่พี่น้องครับ ยายคนนี้ก็เข้ามาทันทีเลยครับ เว้าอวดอ้าง ให้เมียเก่าหูว่ามีคนเข้าหลายจังสัตว์จังสี่ เขาบ่ได้เงินเจ้าดอกจ้า นี่คือคำที่เพิ่นมาคอมเมนต์ครับ นะครับก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนแหละครับไปคอมเมนต์ตอบโต้นะครับ ในสิ่งที่ยายคนนี้ได้มาคอมเมนต์นะครับ ผมอยากสิเว้าในมุมมอง แล้วก็ ให้ ข้อคิด แล้วก็ความเป็นจริงสำหรับยายเพิ่นมาคอมเมนต์นะครับ คนเฮานะครับมันบ่จำเป็นต้องเฮ็ด อวดอ้างผู้ใดหรอกครับ นะครับ การเฮ็ด ธุรกิจการอิหยังเขาสร้างนี่เขาก็เป็นธรรมดาครับที่เขา จะโปรโมท ร้านเขาโปรโมทธุรกิจเขาโดยใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์เป็นธรรมดาครับ เขาบ่ได้ เอาสื่อโซเชียลนี่ ไปนั่งไลฟ์สด แคะขี้ฟันแคะขี้มูก เช็ดขี้ตะแลให้กันครับ เขาเอาสื่อโซเชียลในการทำมาหากินให้เป็นประโยชน์ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ เขาเปิดร้านฟินคลับนะครับ เขาบ่ได้เปิดให้คนเงิดครับ เขาเปิดเพื่อทำมาหากินครับ หาเงินหาทอง สร้างการสร้างงานสร้างอาชีพให้บุคลากรให้พนักงานในร้านฟินคลับครับ เขาบ่ได้สร้างให้คนเงิดครับ เขาสร้างมาเพื่อหาเงินครับ สร้างให้คนเงิดนั่นมันบ่ได้เงินได้ทองครับ แต่ว่าเขาสร้างมาเพื่อหาเงินหาทองครับ ฉะนั้นแล้ว เขาก็บ่ได้จำเป็นต้องอวดอ้างครับ คนสิเข้าหน่อยคือเอาหลาย มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะโปรโมท เขาจะพรีเซนต์ร้านของเขา เออว่ามีผู้คนให้การตอบรับบ้างน้อยเพียงใด มาสนับสนุนร้านเป็นจั่งใด เป็นธรรมชาติครับ นี่คือคนที่ใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ครับ เขาจึงได้การยอมรับเนี่ยครับว่าเป็นค่ายโซเชียลอันดับหนึ่งครับ พอ เอฟ ซี รวมถึงบุคลากรศิลปินในองค์กรเขาเองใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์กันทั้งนั้นครับบ่ว่าจะเป็นการโปรโมท อ่าแนะนำตัวเจ้าของอ่าบอกกล่าวเรื่องเล่าวชีวิตประจำวันของศิลปินแต่ละคน ผู้บริหารแต่ละท่านว่าเฮ็ดอิหยังแหน่บทบาทอิหยังแหน่ เขาใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ครับ เขาบ่ได้ใช้โซเชียลมานั่งเว้าความหลังครับ เขาใช้สื่อโซเชียลต่อยอดทางธุรกิจเขาครับ เขาบ่ได้ใช้สื่อโซเชียลเพื่อมานั่งบอกคนทั้งโลกว่าฉันเป็นคนถูกกระทำครับ อิริยาบถมันต่างกันครับ ฉะนั้นแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเงิดครับ แล้วก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้คนเงิดนำครับ และสิ่งสำคัญที่ผมจะบอกครับ เขาเฮ็ดมาเพื่อหาเงินครับ สร้างรากฐานสร้างชีวิตสร้างอนาคตไว้ ในภายภาคหน้าครับ เวลาเฒ่ามา มันก็จะได้เห็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จ ตอนที่อายุยังน้อยนะครับ แล้วก็สะสมมาสร้างรากสร้างฐานมา ปูทางให้ลูก สร้างแต่งไว้ให้ลูกครับ บ่ได้สร้างแต่งไว้ให้ผู้อื่นครับ นี่คือซ้ำสิ่งสำคัญครับ เขาก็บ่จำเป็นต้องไปเงิดนะครับ แล้วก็บ่ได้สร้างให้ผู้ใดเงิดครับ ฉะนั้นก็ให้ยายคนนี้เขาอกเข้าใจแล้วเนาะ เออมาก็ต้องตอบแทนเพื่อนล่ะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ตอบหลายคนอยู่แล้วครับ ผมก็นำเสนอข้อมูลข่าวสาร ให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำฟังประมาณนี้แหละครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับ ที่สำคัญครับ ชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ